ยิ่งกว่าหนังฮอลลีวูดครับพี่ๆน้องครับ ถ้าเกิดว่าผมได้นำความจริงมาเล่าให้ฟังเนี่ย ผมเชื่อแน่ว่าพี่ๆน้องจะโอ้โหร้องโอกเลยครับ มันมีอย่างนี้ด้วยหรือนะครับ มันมีอย่างนี้ด้วยหรือ แล้วทำไมไอ้ประเทศนิรนามเนี่ยครับทำไมมันสุดยอดอย่างนี้ ประเทศทหารมันถึงโอ้โห เยี่ยมยอดอย่างนี้ ไอ้ อันน่ะ พี่ๆน้องเคยดูหนังเรื่อง 007 ไหมครับอ่ะขอบคุณนะครับพี่ๆน้องได้ที่ได้โดเนทเข้ามานะครับ พี่ๆน้องเคยได้ดูหนังเรื่อง 007 ไหม หนังเรื่อง 007 ที่เป็นหนังที่ทางอังกฤษเขาได้สร้างขึ้นมาเนี่ยพระเอกได้เก่งสุดยอดมากเลย แต่ถ้าพี่ๆน้องๆได้มาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับความมั่นคงระหว่างประเทศ ที่อยู่ในภูมิภาคอาเซียนเนี่ย แล้วพี่ๆน้องจะคิดจะรู้เลยนะครับว่าโอ้โหมันมีอย่างนี้ด้วยเว้ยไอ้007ที่ว่าแน่ๆเนี่ยมันไม่ได้ใกล้ มันไม่ได้ใกล้กับเหตุการณ์ที่เนี่ยฝ่ายความมั่นคงไอ้ประเทศนิรนามเนี่ยมันสร้างขึ้นมาเลย แล้วพี่น้องคนไทยเนี่ยจะมีความศรัทธา ในสิ่งที่บรรดาเหล่าทหารนิรนามเหล่าทหารของประเทศนิรนามได้ทำขึ้นให้กับประเทศนิรนามเนี่ย พี่ๆน้องจะภูมิใจเป็นอย่างมากเลยว่าโอ้โหกูนี่เกิดไม่ผิดประเทศจริงๆ เกิดไม่ผิดประเทศจริงๆนะครับการที่ประเทศไทยยืนหยัดอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เกิดจากโอ้โหทั้งเล่ห์ทั้งเหลี่ยมทั้งจริงไหวจริงพริบกันทั้งมีการโอ้โหวางแผนอะไรโอ้โหมันตลบตะแลงมันสุดยอดยิ่งกว่าตรงไอ้อะไรสามก๊กนะครับถ้าเกิดว่าผมพูดมาแบบโอ้โหสุดๆนี่รับรองผมไม่รู้ว่าจะอยู่ โอ้จะอยู่รอดปลอดภัยหรือเปล่าเนาะถ้าผมได้นำเรื่องนี้ขึ้นมาพูดเนี่ย ฝ่ายความมั่นคงนี่ตามตัวคุณกะเพราให้ควักเลย <laughs> เดี๋ยวไปฟังไปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดว่าผมหลุดปากมาก็จะได้ฟังเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าผมไม่หลุดปากก็ถือว่ารอกันต่อไปอ้าว พี่ไทยว่าคุณกะเพราเบาๆครับโอ้ แสดงว่าเสียงผมดังใช่ไหมครับเนี่ย <laughs> พี่ UFO ว่าพี่คุณกะเพรา007ครับว่ากันไปนะครับน้อง พี่โกวิทว่า1 ต่อ 200,000 ใช้แบ่งกันตอนอนุสัญญาสยามฝรั่งเศสไปแล้วส่วนที่เหลือไทยเราใช้เส้นสันปันน้ำ ปี 1907 แต่เขมรมันไม่เอาสันปันน้ำแต่อยากใช้1 ต่อ 200,000 ต่อแต่ไทยเรายึด1 ต่อ 50,000 คือส่วนที่สัญญาไทยฝรั่งเศสเนี่ยมันมีการพูดโดยชัดเจนนะครับว่า ไทยกับฝรั่งเศสเนี่ยมันมีการแบ่งปันตามเส้นสันปันน้ำนะครับตามเส้นสันปันน้ำนะครับมันมีการแบ่งปันแบบนี้มาแล้วยิ่งในสมัยที่เกิดสงครามอินโดจีนเนี่ย สมัยที่เกิดสงครามอินโดจีนนะครับพี่ๆน้องครับสมัยนั้นเนี่ยฝรั่งเศสยอมคืนเมืองพระตะบองเมืองศรีโสพลเมืองอะไรต่างๆยันโตนเลสาบนะครับ ให้กับไทยนะครับ ให้กับไทยนะคืนให้กับไทยเพราะฉะนั้นแล้วนะครับไอ้เส้นสันปันน้ำที่ได้ทำไว้ตั้งแต่สมัย รัชกาลที่5เนี่ย เราต้องมายึดถือหลักที่เราแบ่งปันเขตแดนกันใหม่คือในสมัย ของ รัชกาลที่8นะครับในสมัยเราทำสงครามอินโดจีนกับฝรั่งเศสแล้วฝรั่งเศสแพ้ต้องยอมคืนเมืองที่มันได้ยึดไปจากไทยเนี่ยรวมทั้งเมืองเมืองหลวงพระบางด้วยนะครับพี่ๆน้องครับเมืองหลวงพระบางเมืองอะไรต่างๆเนี่ยมันคืนให้กับไทยเราต้องไปยึดถือหลักข้อนี้นะครับ ผมก็คงจะคิดผมก็เชื่อนะครับว่าไอ้เรื่องนี้ผมเชื่อได้ว่าเขมรมันคงจะไม่รู้แน่นอน นอกจากคนที่เรียนกฎหมายเป็นผู้ที่เรื่องคุมเรื่องพวกนี้ของเขมรมันถึงจะรู้แต่ประชาชนคนเขมรไอ้ฮุนเซนไอ้ตระกูลฮุนมันไม่เปิดโอกาสให้พวกนี้ได้รู้แน่นอนครับ เพราะถ้าเกิดว่าคนของมันรู้คนของมันก็จะโอ้โหร้องโอ้ขึ้นมาอีกแล้วครับว่ามันเป็นไปได้ยังไงที่ทางฝั่งฝรั่งเศสเนี่ยคืนเมืองพัตบองเมืองศรีสมบูรณ์ยันตนเลสาบให้กับไทย มันจะความลับมันจะไม่มีในโลกแล้วแล้วไทยเนี่ยก็จะไปยื่นเรื่องฟ้องร้องยึดเอาคืน เพราะฉะนั้นแล้ว รอครับรอผู้นำคนไทยที่จะก้าวขึ้นมาต่อไปแล้วถ้าเป็นผู้นำที่ อยากจะเรียกร้องแผ่นดินคืนเนี่ยเราต้องรอนะครับรอผู้นำที่ใจกล้า กล้าแลกใจถึงนะครับใจถึงพึ่งได้อย่างนี้ครับรอนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีครับขอบคุณนะครับพี่น้องที่ได้โดเนทเข้ามาสนับสนุนช่องคุณกะเพรานะครับเดี๋ยวต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ พี่พันธุดาบอกว่า มีข่าวว่าตัวแทนไทยไปยอมรับแผนที่1:2จริงหรือไม่ถ้าใช่ไทยคงต้องเสียดินแดนมากถึง2 ล้านอะไรโอ้แสดงว่า พี่พันชุดาน่าจะเพิ่งเข้ามารับชมใช่ไหมครับเนี่ยเพิ่งเข้ามารับชมซึ่งผมได้พูดไปชัดเจนแล้วนะครับว่าการประชุมในครั้งนี้เนี่ย ฝั่งไทยไม่ยอมรับในแผนที่1:200,000ของเขมรนะครับไม่ยอมรับนะครับไม่ยอมรับไม่พอแถมไม่มีการไป แถลงการร่วมด้วย เพราะถ้าเกิดว่าเราไปแถลงการร่วมด้วยนี่ก็เหมือนกับว่าเราไปยอมรับในสิ่งที่เขมรมันยื่นเรื่องมา ไทยจึงไม่มีการแถลงการร่วมนะครับวันนี้ถึงแม้ว่าจะมีบางสื่อบางช่องเนี่ยเอาภาพมันมีคนไทยกับคนเขมรไปยืนจับมือกันเพราะว่าเนี่ยไทยได้แถลงการร่วมมันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่การแถลงการร่วมไอ้ภาพถ่ายจับมือกันน่ะมันไม่ใช่การแถลงการนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องคิดพิจารณาให้ดูดีให้ดูให้ดีนะครับ ตอนนี้ที่แน่ๆก็คือ จะหาวันเวลาเพื่อที่จะมาคุยกันใหม่มาตกลงกันใหม่ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะตกลงกันได้นี่ครับนี่คือข้อมูลที่เป็นข้อมูลจริงนะครับวันพรุ่งนี้เราต้องมารอดูว่าทางกระทรวงการ ต่างประเทศของไทยเนี่ยจะออกมาแถลงข่าวยังไงนะครับจะออกมาแถลงข่าวยังไงแต่ที่แน่ตอนนี้ไอ้ฮุนมาเน็ตไอ้จาระเม็ดหัวเหวี่ยงไปแล้วครับเหวี่ยงไปแล้ว นักข่าวมาถามอะไรก็เหวี่ยงเลยครับโอ้โหไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่อง <laughs> โอ้ก็ว่ากันไปเนาะ เดี๋ยวเหม็นน้ำท่วมต่อตอนนี้เหม็นก็กำลังพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะครับ เหม็นตอนนี้พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกพี่อยู่ไทยอยู่ไทยหรืออยู่ที่กันบอกว่า จาก FC จากภูเก็ตเอาขอบคุณมากนะครับ FC จากภูเก็ตที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับเข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์ไปเยอะช่วยกันแชร์ไปเยอะครับ วันนี้เราเอาความจริงมาพูดกันด้วยข้อมูลหลักฐานที่มันเป็นจริงนะครับ พี่ อะไร วิทนา อะไรผมอ่านอังกฤษไม่ออกต้องขออภัยนะครับคงจะมีเสรีพิสุทธิ์เพียงคนเดียวเขาบอกว่าลิงที่พนมเปญเลยจุดอ่อน คงจะมีอะไรเสรีพิสุทธิ์เพียงคนเดียวเขาบอกว่าลิง อะไรมีจุดอ่อนงงเลย <laughs> ผมงงต้องขออภัยนะครับต้องขอช่องป้าหนุ่ยบอกไทยรับไปแล้ว1:200,000อันไหนจริงอันไหนลูก <laughs> ป้าหนุ่ยแกน่าจะขึ้นคลิปก่อนที่ความเป็นจริงมันจะปรากฏเนาะตอนนี้ความเป็นจริงมันปรากฏแล้วนะครับว่าไทยไม่ยอมรับไทยไม่ยอมรับนะครับไม่ยอมรับไม่พอไม่แถลงการร่วมด้วยนะครับให้พี่ๆน้องดูตัวอย่างดูตัวอย่างอย่างเช่นตอนที่ไอ้เมาโซพันเนี่ยFC จากกันทะลักครับผมสวัสดีครับผม ไอ้เมาโซพันเนี่ยที่มันได้เดินทางเข้ามาเจรจากับทางฝั่งผบ.ทบ.ไทยนะครับเมาโซพันมันเดินทางเข้ามาเจรจาพอมันตีเจรจาเสร็จมันไม่แถลงการร่วมกับคนไทย มันไม่แถลงการร่วมกับคนไทยนะครับ มันเจรจาเสร็จมันกลับไปประเทศมันเลยแล้วไทยออกมาแถลงเพียงคนเดียวแถลงในข้อที่1 2 3 3ข้อตามที่ว่ามาแต่มันไม่มีไอ้เมาโซพันมา แถลงการร่วมด้วย แล้ว พอมันกลับไปถึงประเทศมันไอ้เมาโซพันก็ไปคุยกับไอ้ลูกพี่มันนี่แหละครับบอกว่ามันเป็นการอย่างนี้อย่างนี้แต่ลูกพี่มันออกมาแถลงการสวนกระแสกับคนไทยเลยคนละเรื่องนะครับมีการแปลงสารออกไปอีกมันคนละอย่างกับที่ไทยแถลงการ ถึงแม้ว่าจะมีบางอย่างบางข้อที่มันเหมือนกันนะครับแต่มันมี4ข้อออกมาแล้วมันบอกว่ามันไม่ถอนทหารนี่คือสิ่งที่เขมรมันทำ ในเมื่อมันทำแบบนี้มันไม่แสดงแถลงการร่วมก็แสดงว่ามันไม่ยอมรับในที่ประชุมนะครับ ไทยก็เหมือนกัน พอเดินทางไปที่ประเทศเขมรประเทศเขมรมันพยายามที่ให้ไทยแถลงการร่วมมันมาอ้อนวอนขอร้องครับมาขอร้องขอร้องมาแถลงการร่วมหน่อย มันมาอ้อนวอนไทยนะครับก่อนที่จะมีการปิดการประชุมเนี่ย พอมันมาแถลงการกับไทยไม่มากไอ้มากๆไทยไม่เอาด้วยไทยก็จบการประชุมเดินหนีกลับบ้านเลยครับ มันก็เลยทำให้ เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเหมือนอย่างที่เขมรมันได้ทำเพราะว่าถ้าเกิดว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ไทยเข้าไปแถลงการร่วมก็แสดงว่าไทยเสียหมาให้กับเขมร แต่มันยังดีนะครับที่ไทยไม่ไปแถลงการร่วม นี่คือสิ่งที่มันเป็นข้อมูลที่มันเป็นหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดนะครับ ไม่ต้องคุยแล้วเราต้องทวงคืนเพื่อลูกหลานไทยใช่ครับใจผมนี่อยากจะให้ถล่มให้มันสิ้นซากเนาะ อยากจะให้มันถล่มให้สิ้นซากนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับมีข่าวลับข่าวลวงข่าวลือออกมานะ <laughs> ข่าวลับอีกแล้วข่าวลับข่าวลวงข่าวลือออกมาอีกแล้วนะครับบอกว่า นะครับถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์ ถล่มกันครั้งนี้นะครับเขมรจะโดนจัดหนักแบบชนิดที่ว่าให้มันจำไปชั่วลูกชั่วหลานนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์การถล่มเกิดขึ้นมาในครั้งนี้นะครับ มีข่าวหลุดออกมา บอกว่า ไทยจะจัดให้เขมรแบบชนิดที่ว่าเอาให้มันจำไปชั่วลูกชั่วหลานนี่คือสิ่งที่มันเป็นข้อมูลข่าวสารที่มันหลุดออกมา แต่จริงไม่จริงผมไม่รู้จริงไม่จริงผมไม่รู้นะครับให้พี่ๆน้องคอยติดตามกันนะครับพี่ไพดูบุญดวงศรีดาว่าผมได้สนับสนุนคุณกะเพรา100 บาทฉลองการไม่เสียดินแดนคุณกะเพราเสียน้ำลายไปเยอะโอ้ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆโอ้ขอบคุณมากๆครับโอ้คอเหี่ยคอแห้งเลยอ้าวจิบน้ำก่อนนะครับ ไอ้ข้อมูลข่าวสารของผมเนี่ยก็สุดแล้วแต่ว่าพี่น้องจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับแต่ที่แน่ๆคือตอนนี้ทางไทยไม่ยอมรับนะครับไม่ยอมรับแน่นอน พี่จิระนะครับผมตกใจหมดเลยพอได้ยินคุณกะเพราพูดว่าไทยไม่ยึดแผนที่1:200,000ผมขึ้นเลยครับ ผมอะไรผมชื้นขึ้นเลยครับใช่ใช่ ไทยไม่ยอมรับนะครับตอนนี้สบายใจได้นะผมเชื่อได้ว่าพี่ๆน้องคนไทยหลายคนหลายท่านเนี่ย ตอนนี้ต้องเฝ้าจับตามองดูเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันประชุมวันสุดท้าย มันเป็นการวันประชุมวันสุดท้ายขอบคุณมากครับพี่อะไรเนี่ยที่สนับสนุนช่องคุณกะเพรานะครับพี่เมษานะครับสนับสนุนช่องคุณกะเพรามานะครับ มันเป็นวันประชุมวันสุดท้ายแล้วมันมีข่าวออกมาโอ้โหข่าวแบบชนิดที่ว่าทำให้คนไทยทั้งแผ่นดินแทบจะประสาทรับประทาน แทบจะประสาทรับประทานนะครับมีข่าวมาว่าแชทหลุดบ้างนะครับมีข่าวออกมาบอกว่าตอนนี้ไทยรับอะไรแล้วบ้างนะครับนี่คือข่าวหลุดนะ นี่คือข่าวหลุดแต่ถามว่ามันเป็นข่าวจริงไหมเราต้องมาพิจารณาดูจนกว่าที่เราจะได้รับข้อมูลข่าวสารจริงๆมาสรุปแล้วมันเป็นข่าวที่ไม่จริงแล้วถามว่าแชทหลุดนั่นน่ะ ไอ้แชทที่ว่าหลุดน่ะมันเป็นแชทจริงไหม ไอ้แชทหลุดน่ะมันเป็นแชทจริงไหมมันเป็นแชทจริงครับแชทหลุดเนี่ยผมตรวจสอบดูเรียบร้อยแล้วให้ทีมงาน 4S สร้างสรรค์ผลงานมีคุณภาพของคุณกะเพราเนี่ยให้ทีมงาน 4S ของคุณกะเพราเนี่ย ได้ไปตรวจสอบแล้วปรากฏว่าเป็นแชทจริงแต่มันตัดมาเป็นบางส่วนมันไม่ได้เอามาทั้งแผง มันไม่ได้เอามาทั้งแผงเลยนะครับแล้วตัดมาเฉพาะไอ้ที่เราพอไปอ่านปุ๊บมันเหมือนกับว่าโอ้คนไทยไปยอมรับนะครับ มันเหมือนกับว่าคนไทยไปยอมรับไอ้แผนที่1:200,000ของเขมรเนี่ยเพราะมันตัดมาแค่เป็นบางส่วนนะครับขอบคุณพี่ๆน้องนะครับที่ได้โดเนทเข้ามานะครับ นี่คือสิ่งที่มันเป็น ข่าวที่มันมีบางพวกบางกลุ่มที่อยู่ในฝั่งไทยเนี่ยครับที่มันได้แชทนี้มาแต่มันตัดเป็นบางส่วน มันไม่ได้ตัดทั้งแผงพอเอาเข้ามาดูกันจริงๆไอ้ทั้งแผงเนี่ยปรากฏว่ามันเป็นการที่ทางฝั่งของเขมรเนี่ยมันได้ มันได้พูดคุยมันได้แชทมากับทางฝั่งของไทยนะครับเพราะว่าให้ไทยนี่ยอมรับนะ1:200,000เนี่ย สรุปแล้วมันเป็นการสนทนากันนะครับเพื่อที่จะให้ไทยยอมรับนะครับแต่ความจริงมันไม่ได้มีการตกลงกันในยอมรับ1:200,000ในแชทนี้นะครับ พี่นิดนะครับเพราะว่าฟังช่องหนึ่ง บอกว่าไทยยอมรับใจหายแวบไม่จริงไม่จริงอันนี้มันเป็นข่าวที่ปั่นกันออกมานะครับ ข่าวปั่นกันออกมา พี่อุทัยว่าผมเตรียมหาค่ารถจะไปกรุงเทพแล้ว โอ้ นี่คือสิ่งที่มันอยู่ในจิตใจคนไทยนะครับว่าถ้าเกิดว่าผลการประชุมในวันนี้ออกมาแล้วมันจบลงแบบชนิดว่าไทยไปยอมรับเนี่ย ไทยไปยอมรับนี่รับรองครับ แผ่นดินไทยเดือดทั้งแผ่นดินพี่เมษานะครับว่า ไม่ใจดีมีรัฐบาลแบบนี้ <laughs> โอ้หลอนหลอนหลอนกันทั้งแผ่นดิน แต่ที่แน่ๆนะครับพี่น้องรู้ไหมครับว่า ไอเหตุการณ์ กรณีข้อพิพาทกันระหว่างเขมรกับไทยตอนนี้นะ ระหว่างเขมรกับไทยตอนนี้เนี่ย <laughs> ทาง ดุสิตนะครับสวนดุสิตโพลเนี่ยเขาได้ไปทำโพลออกมา ปรากฏว่า พอทำโพลออกมา ความนิยมของรัฐบาลชุดนี้ลดท่วมภาพเลยเลยครับพรรคเพื่ออะไรก็แล้วแต่พรรคนั้นพรรคนี้ที่ไม่เข้าข้างฝั่งเขมรคนที่พรรคที่มาลุกขึ้นมาในการที่จะโอ้โหมาเอาอะไรทุกสิ่งทุกอย่างให้ต่างชาติต่างภาษาเนี่ยลดท่วมภาพลงไปเลยครับผมเชื่อแน่ครับว่า ถ้ามีการ เลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ยมันน่าจะดับ <laughs> มันน่าจะดับถึงแม้ว่าจะได้ก็ได้น้อยเนาะ ถึงแม้ว่าจะได้น้อยได้ก็ได้น้อยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคนไทยต้องพิจารณาดูให้ดีนะครับก่อนที่จะเลือกตั้งสมัยหน้านะครับพี่อะไรบอกว่าสวัสดีคุณกะเพราเห็นมีข่าวมีเสียงปืนขึ้นเป็นไงบ้างครับอ้าวเสียงปืนวันไหนอีกแล้วครับ <laughs> โอ้ย โอ้เสียงปืนวันไหนอีกเนาะเนี่ย ขอบคุณนะครับพี่เจนะครับที่สนับสนุนช่องคุณกะเพรามานะครับเอ๊ะเสียงปืนวันไหนอีกแล้วครับเนี่ย อ้าวแล้วที่กระทรวงเขมรแถลงการออกมาจริงไหมครับมันไม่จริงมันไม่จริงนะครับเขมรมันก็แถลงการบ้ามันคนเดียวนะครับเราไม่แถลงการร่วมก็แสดงว่าเราไม่ยอมรับนี่คือเรื่องจริงนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกระทรวงการต่างประเทศเขาจะออกมาแถลงการวันพรุ่งนี้ว่ามันจะเป็นยังไงแต่ที่แน่ๆนะครับคำแถลงการเนี่ย เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูไม่รู้ว่าผมได้ก๊อปมาหรือเปล่า ผลการประชุมในวันนี้ครับโอ้ผมไม่ได้ก๊อปมา ผมไม่ได้ก๊อปมาให้ดูนะครับผลการประชุมกันในวันนี้นะครับในรอบเนี้ยผมไม่ได้ก๊อปมาต้องขออภัยด้วยนะครับต้องขออภัยด้วย ผมลืมก๊อปไปเลย ลืมก๊อปมาขึ้นให้ดูนะครับสรุปแล้วมันก็จะมีการตกลงกันว่าไอ้พื้นที่ที่มันเป็นไอ้พื้นที่เขตแดนอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่สามารถที่จะตกลงกันได้นะครับมันไม่สามารถที่จะตกลงกันได้แล้วมันก็จะหาเวลานะครับหาเวลามาประชุมตกลงกันใหม่นี่คือสิ่งที่มันมีการบันทึกไว้ในการประชุมในครั้งนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เราโอ้ยหลอนมาเป็นวันสองวันเนี่ยที่คนไทยลุกขึ้นมาหลอนกันแบบที่ว่าโอ้โหแทบจะกินข้าวไม่ได้เนี่ยตอนนี้สบายใจได้ครับไม่มีการยอมรับเนาะไม่มีการยอมรับพี่หนุมานว่าโฆษกกองทัพบกแจ้งแล้วครับ ถึงแม้ว่าเหตุการณ์นี้ถ้าจบลงแบบว่าไทยไปยอมรับผมก็เชื่อได้ว่าไอ้คนที่ไปยอมรับจะไม่มีพื้นแผ่นดินอยู่ในประเทศไทย แล้วมันจะทำให้คนไทยลุกฮือขึ้นทั้งแผ่นดินผมเชื่อได้ว่าไอ้คนที่ไปคุยเนี่ยมันก็คงจะไม่ยอมเอาชีวิตของตัวเองไปฝากไว้กับเขมรหรอกเนาะ มันคงจะไม่เอาชีวิตของตัวเองไปฝากไว้อยู่ในพื้นแผ่นดินเขมรครับเพราะว่าพื้นแผ่นดินเขมรมันไม่ใช่บ้านเกิดเมืองนอนของมัน เอาได้ข่าวว่าได้ยินเสียงปืนแถวช่องบกครับ วันไหนครับนี่วันไหน พี่ ไอ้วสันต์นะครับวันไหนครับเนี่ย ผมไม่เห็นมีข่าวมาเลยนะครับแต่ที่แน่ๆที่ผมได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารมาก็คือทางฝั่งของเขมรมันส่งทหารเข้ามาประชิดตามแนวชายแดนไทยเยอะแยะมากมายมันมีการหันปืนหันปากกระบอกปืนมาทางฝั่งไทย ซึ่งผมก็ถือว่ามันเป็นเรื่องปกติครับ เพราะทั้งสองประเทศเนี่ย ถ้าทั้งสองประเทศมันทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยมันเกิดกรณีข้อพิพาทกันเกิดขึ้นมาเนี่ยและทหารทั้งสองฝั่งมาประจันหน้ากันเนี่ย ทหารของแต่ละประเทศมันก็ต้องหันปากกระบอกปืนไปหาอีกฝั่งหนึ่งไปหาอีกฝ่ายหนึ่งมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับเนาะ เขมรมันจะหันมาทางฝั่งไทยกี่กระบอกก็ช่างหัวมันครับเราก็หันกลับไปหามันบ้างเหมือนกันไม่ต้องไปตกใจกลัวของเราเด็ดกว่ามันเยอะ <laughs> อ้าวอาวุธยุทโธปกรณ์ของเราเด็ดกว่ามันเยอะครับให้มันหันเข้ามาทั้งประเทศของมันก็ช่างหัวมันเราไม่ต้องไปกลัวนะครับ เพราะมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับเราต้องพูดกันเป็นกลางๆนะครับเป็นกลางว่าเวลาที่ทหารไทยกับเขมรทะเลาะกันเนี่ย ทหารเขมรมันก็คงจะหันปากกระบอกปืนมันคงจะไม่หันปากกระบอกปืนนี่ครับไปหาประเทศของมันเองนะครับมันก็ต้องหันมาหาไทยนี่แหละครับไทยก็เหมือนกัน ไทยก็เหมือนกันถ้าเกิดว่าทะเลาะกับเขมรก็คงจะไม่หันปากกระบอกปืนมาหาประเทศไทยนะครับก็ต้องหันออกไปหาเขมรมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับมันเป็นเรื่องธรรมดาเราไม่ต้องไปตกใจ เราสบายใจได้เพราะปากกระบอกปืนเขมรที่หันมาเนี่ยมันเทียบกับเราไม่ได้ มันเทียบกับเราไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่าเราเอาไอ้20ไอ้ 2,000 ปอนด์เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเอา 2,000 ปอนด์เนี่ย ไปหย่อนลงในฐานทหารเขมรเนี่ยพี่น้องรู้ครับรู้ไหมครับว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นมา ถ้าเกิดว่าเราเอาไอ้ 2,000 ปอนด์เนี่ยไปหย่อนลงในฐานเขมรเนี่ยไอ้ 2,000 ปอนด์เนี่ยมันสามารถที่จะทำลายทหารเขมรได้ทั้งกองพันนะครับ ได้ทั้งกองพัน พี่น้องคิดว่ากองพันหนึ่งมีกี่คน โอ้มีเยอะนะครับกองพันหนึ่ง ไอ้ 2,000 ปอนด์เนี่ยถ้าเกิดว่าหย่อนลงไปปุ๊บระเบิดตุ้มขึ้นมาเนี่ย ต่อให้ไม่โดนสะเก็ดระเบิดนะครับต่อให้ไม่โดนสะเก็ดระเบิดมันก็จะได้รับแรงกระแทกจากระเบิดจนตับมันแตกตาย <laughs> เอ้าไม่ต้องโดนสะเก็ดระเบิดครับโดนแค่แรงกระแทกของแรงอัดของมันเนี่ยโอ้โหตับไตไส้พุงแตกหมดแล้วครับ ตอนนี้ได้ข่าวว่าของไทยเนี่ยบรรจุไว้เต็มท้อง <laughs> บรรจุไว้เต็มท้อง F5 แล้วครับตอนนี้รออย่างเดียว รอให้เขมรเปิดถ้าเขมรเปิดวันไหนมึงโดนแบบโอ้ชนิดที่ว่าไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มี นี่คือสิ่งที่มันออกมาลับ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 นะครับ <laughs> โอ้ยลับลับอ่ะขอบคุณพี่ๆน้องนะครับที่ได้โดเนทเข้ามาสนับสนุนช่องคุณกะเพรานะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ขอให้พี่น้องคนไทยนะครับ อุ่นใจได้อุ่นใจได้ตอนนี้ผมลุ้นอย่างเดียว ผมลุ้นอย่างเดียวก็คือว่าอยากจะให้เขมรมันเปิดก่อนไทยเนี่ยอยากให้มันเปิดมาก แต่เขมรมันก็คงจะคิดหนักแหละครับเขมรมันก็คงจะคิดหนักเพราะว่าถ้ามันเปิดกับไทยปุ๊บเนี่ย มันจะไม่มีข้าวกินครับ อาหารการกินมันจะไม่มีข้าวกินแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เขมรมันได้ออกมารณรงค์ในการที่จะแบนอาหารไทยนะครับ มันแบนอาหารไทยมาม่าปลากระป๋องผงชูรสน้ำปรุงน้ำปลาอะไรต่างๆเนี่ยมันแบนหมดนะครับแต่มันน่าจะเป็นแค่คอนเทนต์เนาะ <laughs> มันน่าจะเป็นแค่คอนเทนต์ผมก็อยากจะรู้ว่าถ้าเกิดว่ามันแบนของไทยไปแล้วเนี่ยแล้วมันจะเอาอะไรมากิน มันจะเอาอะไรมากินนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ จากภาพข่าวที่เขมรเนี่ย มันได้เอาภาพที่มันการอยู่การกินของทหารเขมรได้ออกมาแชร์ทุกวันนี้นะครับโอ้โห เห็นแล้วผลอเนจอนาถจิตใจเลยครับทหารเขมรกินข้าวกับน้ำพริกคลุกน้ำพริกอย่างเงี้ย โอ้ แล้วมันจะมา แล้วมันจะมารบกับไทยได้ยังไง ถ้าเกิดว่าเปิดฉากรบกันปุ๊บเนี่ยไทยไม่ต้องไปรบปิดด่านให้มั่นคงไม่ต้องไปเปิดปิดด่านไม่พอนะครับเราก็ส่งชุดพิเศษของเราเนี่ย ไปล้อมหลังมันซะเลยไปปิดล้อมด้านหลังมันซะเลยนะครับเพราะการที่เขมรมันจะ เข้ามาช่วยเนี่ยมันเป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับเราส่งชุดพิเศษของเราซึ่งเป็นชุดที่อำมหิตโหดเหี้ยมที่สุดเนี่ย เป็นชุดที่สุดยอดเนี่ยส่งตีไปล้อมกรอบมันไอ้ที่อยู่บนเนิน745ไอ้ที่อยู่บนเนินต่างๆที่มันได้ขึ้นมายึดบนเนินของไทยเนี่ยล้อมมันเลยครับถึงแม้ว่าเขมรมันจะสร้างถนนเนี่ยสร้างถนนในการที่จะ สร้างขึ้นมาส่งเพื่อที่จะส่งเสบียงบำรุงของมันเนี่ยมันก็ขึ้นมาส่งไม่ได้ เพราะถนนขึ้นมาสร้างเนี่ยที่มันส่งขึ้นมาสร้างเนี่ยรถมันวิ่งไม่ได้ครับ เพราะถนนที่มันสร้างขึ้นมามันเป็นถนนที่เป็นเลนเป็นโคลนตม มันจะขึ้นมาสนับสนุนยากแล้วสิ่งที่มันนอกเหนือกว่านั้นก็คือจิตใจของคนของทหารเขมรเนี่ยมันเป็นจิตใจที่มันอยู่ในสายเลือดของมันนะครับ มันอะไรอ่ะมันเป็นคนที่ขี้ขลาดตาขาวพูดง่ายๆนะครับเป็นคนที่ขี้ขึ้นสมองขี้ขลาดตาขาวนี่คือเรื่องจริงครับพี่น้องครับไม่ใช่ว่าผมเอามาพูดเล่นนะครับเนี่ย เขมรเนี่ยมันเป็นคนที่ขี้ขลาดตาขาวอะไรนิดอะไรหน่อยโดนเจ็บนิดจดเจ็บหน่อยเนี่ยมันยอมแพ้เลยนะครับมันไม่สู้เลย พี่น้องก็ถ้าไม่เชื่อนะครับในสิ่งที่คุณกะเพราพูดเนี่ย ก็ไปดูมวยกุนขแมเอาก็แล้วกันไปดูมวยกุนขแมนะครับ พี่น้องเห็นไหมครับมวยกุนขแมเนี่ย เวลาที่มันต่อยกันไปต่อยกันไปเนี่ย ตอนแรกโอ้โหยกแรกยกสองเนี่ยโอ้โหเตะที่ยอดหน้ามวยไทยอย่างเงี้ยถีบยอดหน้าเตะแบบชนิดที่ว่าโอ้โหมันเก่งสุดยอดมากเตะชนิดที่ว่าคนเขมรนี่โอ้โหดิ้นกันทั้งแผ่นดินโอ้โหทั้งประเทศแบบว่าโอ้กุนขมงกุนขแมเนี่ยสุดยอดมากเนี่ยนะครับสามารถที่จะเตะยอดหน้ามวยไทยได้เนี่ย แต่ทำไปทำมาเตะไปเตะมาโดนไทยสะกิดนิดสะกิดหน่อยโดนแขนโอ้โหเจ็บร้องโอดโอยยอมแพ้เลยนะครับไม่สู้เลยนะครับ นี่คือมันเป็นนิสัยของเขมร ของ มันเป็นนิสัยของพวก ไอ้คนกัมพูชานี่แหละครับพอเวลาที่มันเจ็บนิดเจ็บหน่อยมันจะไม่สู้เลยไปดูมวยได้นะครับ ให้ไปดูมวยกุนขแมครับโดนไทยเตะแขนนิดหน่อยนะโอ้โหเจ็บร้องจะเป็นจะตายนะครับไม่สู้เลยไม่เอาเลย การรบเหมือนกันการรบเนี่ยถ้ามันโดนนิดโดนหน่อยนะครับออกมาร้องห่มร้องไห้ออกมาร้องห่มร้องไห้เลยครับพี่น้องครับให้ดูง่ายๆในปี 2554 เนี่ยระหว่างไทยกับเขมรยกแรก นายพลเจ้าน้ำตาของมันมาปั้นน้ำตาเนี่ยโอ้ร้องห่มร้องไห้ฟ้องร้องชาวโลกว่าโดนประเทศไทยกลั่นแกล้ง เพราะตัวเองทหารของตัวเองตุยไปเป็นเกือบพันคน สู้ไม่ได้สู้ไม่ไหวครับต้องโทรศัพท์สายตรงมาหา นายทหารฝั่งไทยว่าโอ้หยุดหน่อยหยุดหน่อยหยุดยิงก่อนหยุดยิงก่อนขอให้ได้ไปเก็บศพของทหารเขมรก่อนอย่างนี้นะครับ ทหารเขมรต้องโทรศัพท์มาร้องห่มร้องไห้มาขอให้ไทยหยุดยิง แล้วทหารไทยบางคนก็เข้าไปขนช่วยเขมรอีกโอ้โหแสบจริงๆนะครับทหารพรานเนี่ย ทหารพรานนี่แสบนะครับก็ยังมีการไปช่วยลำเลียงศพเขมรช่วยขึ้นสนขึ้นรถให้อีก นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2554 เพราะฉะนั้นแล้วนะครับตอนนี้เขมรมันโอ้โหออกมาแสดงแสนยนภาพแสดงกล้ามด่าของมันไม่กลัวอย่างนั้นไม่กลัวอย่างนี้มันออกมาทำภาพโอ้โหเป็นการโฆษณาชวนเชื่อเป็นการ เรียกเรตติ้งของคนเขมรให้มาศรัทธาใน ไอ้ฮุนมาเน็ตเนี่ย มันทำขึ้นมาแบบชนิดที่ว่ามันไม่เคยย้อนกลับไปดูในอดีตของมันเลย ในอดีตของมันที่มาร้องห่มร้องไห้ ทุกวันนี้พี่ๆก็น้องๆก็ลองแชร์คลิปนี้ไปให้เขมรดูนะไอ้คลิปที่มันร้องห่มร้องไห้ของชาวโลกเลยแล้วมันจะว่ายังไงเดี๋ยวมันก็จะบอกว่าเป็นข่าวเท็จข่าวลวงอีก พี่อดิศรว่าทหารพรานค่ายปัก ของแท้ครับทหารพรานทุกหน่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทหารพรานทหารหลักทหารลายทหารกองนงกองหนุนของแท้หมดนะครับคนไทยไม่ธรรมดานะครับถึงเวลารบมาเนี่ยรับรองครับคนไทยไม่มีถอยหนีนะครับไม่มีถอยหนีไม่เจ็ด ดาหน้าบุกขึ้นหาศัตรูนะครับนี่คือสิ่งที่มันเป็นเรื่องจริงนะครับ พี่การเดินทางอยากรู้มันเอาความมั่นใจมาจากไหนก็จากฮุนเซน <laughs> จากฮุนเซนจากไอ้จาระเม็ดนั่นแหละครับที่มันมาหลอกคนพวกคนของมันเท่าทุกวันนี้ ทุกวันนี้การเป็นอยู่ของทหารเขมรโอ้โหเป็นการเป็นอยู่มันเป็นการเป็นอยู่ที่มันอเนจอนาถจิตใจ อเนจอนาถจิตใจมากนะครับพี่น้องครับ เราเห็นในคลิปนี้เรารู้เลยว่าโอ้โหการสนับสนุนการส่งเสบียงบำรุงการอะไรทุกสิ่งทุกอย่างในด้านของงานธุรการในด้านของอะไรต่างๆ เขมรไม่ได้เลยเขมรไม่ได้เลยนะครับ พี่น้องดูนะครับว่าไอ้ คูเลตของมันเนี่ยฝนตกลงมาเนี่ยมันก็ไปนั่งแช่น้ำกันนะนั่งแช่น้ำรองเท้าก็ไม่สามารถที่จะใส่ได้เพราะว่าถ้าใส่รองเท้าเปียกน้ำเนี่ยมันก็จะกัดแหละครับกัดหมดเลยครับทีนี้ เท้าแช่น้ำนานๆเนี่ยมันก็จะเป็นรวงผึ้งมันจะเป็นรูเป็นหลุมบุ้มเต็มฝ่าเท้าเลยครับขาวซีด น้ำมันกัดมันก็จะเป็นรวงผึ้งนะครับมันเป็นหลุมหลุมโอ้โหน่ากลัวนะครับเดินก็เดินลำบากเจ็บนะครับ นี่คือสิ่งที่มันเป็นภาพที่ออกมาตามสื่อโซเชียลที่เขมรมันแชร์กันออกมา แล้วก็มาบ่นด้วยทีเนี้ยในคลิปที่มันสื่อออกมาเนี่ยมันถ่ายออกมามันบ่นโอ้อยู่กันด้วยความยากลำบากการอยู่กันกินก็ลำบากข้าวก็ไม่มีจะกิน นี่คือสิ่งที่เขมรมันได้ออกมาโพสต์ตามสื่อโซเชียลมันเลยทำให้เราเห็นว่าโอ้เขมรเนี่ยตอนเนี้ยเราไม่ต้องไปรบกับมัน เราแค่ปิดด่านแค่ส่งชุดลูกพิเศษของเราไปตลบหลังมันแล้วป้องกันไม่ให้มันเนี่ย มีเสบียงอาหารส่งขึ้นมาเนี่ยแล้วไอ้คนที่จะส่งขึ้นมาก็ขี้ขลาดตาขาวอีกเนี่ย เวลาที่ตัวเองขึ้นมาแล้วโดนยิงปิ้งปิ้งปิ้งก็หนีไอ้เปิดตูดแลกไปเนี่ย มันก็จะไปขึ้นมาช่วยแล้วไอ้คนที่อยู่บนเนินก็จะอดตุยไม่มีข้าวจะกินไม่มีมาม่าจะกินไม่มีมาม่าจะกินไม่มีผงชูรสน้ำปลาจะกินนะครับ มันก็จะยอมแพ้ไทยแบบที่ไทยไม่ต้องเสียอาวุธสักอย่าง หรือว่าจะข่มมันหน่อย หรือว่าเราจะข่มมันหน่อยก็ขับ F16 นะครับขับ F5 โฉบไปในเหนือฐานของมันรับรองครับมันได้ยินเสียง F16 นี่มันขี้แตกขี้แตน ขี้แตกขี้แตนนะครับเหมือนอย่างปี 2554 เนี่ย ในเขาพระวิหารเนี่ยเพื่อนผมมาเล่าให้ฟัง เพราะเพื่อนผมนี่ก็เป็นหนึ่งในชุดที่ขึ้นไปเจรจานะครับเป็นชุดที่โดนจับนั่นนะครับ เป็นชุดที่เขมรมันจับไปนั่นน่ะ5 คนแต่ทหารเขมรมันจับไปได้แค่4 คนในวันนั้นเพื่อนผมรอด <laughs> เพื่อนผมรอดนะครับเพราะว่ามันลงมาข้างล่าง มันมีธุระพอดีมันลงมาข้างล่างวันนั้นนะครับวันที่เขาจับทหารของไทยไปเนี่ย ที่ไอ้เขมรมันมาจับชุดไอ้ทูตของไทยไปเนี่ยชุดประสานของไทยไปเนี่ยแล้วมันไปออกข่าวตีความไปทั่วประเทศว่าโอ้จับทหารพรานได้อย่างนั้นจับทหารพรานได้อย่างนี้คนเขมรเห็นเป็นดิ้นทั้งแผ่นดินครับดีอกดีใจ เต้นร้องรำทำเพลงกันทั้งแผ่นดินทหารเขมรสุดยอดอย่างนั้นทหารเขมรสุดยอดอย่างนี้แต่หารู้ไหมว่าไปจับทหารไทยไว้เพราะว่ากลัวทหารไทยจะเอาเครื่องบินเนี่ย กลัวทหารไทยจะยิงปืนใหญ่ถล่ม ซึ่งนี่ครับคือเป็นเรื่องอัปยศของเขมร แต่สิ่งที่เพื่อนผมมาเล่าให้ฟังก็คือเขมรมันกลัว F มาก กลัว F16 กลัว F5 เป็นอย่างมาก พอมันได้ยินเสียงเครื่องบิน F16 F5 นี่ครับพี่น้องมันแทบจะหัวใจหยุดเต้น นี่คือสิ่งที่เพื่อนผมเล่าให้ฟังเพราะว่ามันไปอยู่กับเขมรมันไปอยู่กับทหารเขมรครับไปกินไปนอนด้วยกันนะครับเพราะทั้งสองฝ่ายต้องจัดชุดประสานมานอนมากินอยู่ร่วมกัน พอเวลา F16 ไทยหรือว่า F5E ไทยบินโฉบปื๊ดมาเนี่ยเสียงดังจาดมาเนี่ยครับเขมรโอ้โหมันตกใจครับมันมองมันตกใจแบบลนลานเลยนะครับ มันว่าเอ้ย ไอทหารไทยจะเอาเครื่องบินมาถล่มมันหรือเปล่ามันวิ่งมาหาทหารไทยที่เป็นชุดประสานนะครับมันตกอกตกใจมันโอ้โหขี้หดขี้หายเลยครับตดหายเลยเนี่ย นี่คือสิ่งที่มันอยู่ในจิตใต้สำนึกของเขมรมันกลัว มันกลัวนะครับมันไม่ใช่ว่ามันไม่กลัวนะครับเขมรเนี่ย พี่ สกลนะครับว่าต่อไปไม่ต้องเจรจาเปิดมันเลยเวลามันบอกหยุดยิงไม่ต้องหยุดเอาให้มันกินเอาไข่ให้มันกินตอนนี้อย่างที่ผมเล่ามานะครับถ้าเกิดว่ามันมีการประทะกันเกิดขึ้นเนี่ย มันมีเรื่องลับๆออกมามันมีเรื่องเล่าออกมาว่า ถ้าเกิดว่ามีการประทะกันในครั้งนี้เนี่ย ทางฝั่งของไทยเนี่ยจะจัดเอาให้เขมรเนี่ยสำนึกไปชนิดที่ว่า มันต้องไปบอกถึงลูกถึงหลานมันเลยนะครับ ว่าอย่าไปยุ่งกับไทยนะครับ ตอนนี้มันมีข่าวออกมาแบบนี้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าข่าวนี้มันจะเป็นข่าวจริงหรือข่าวเทียม หรือว่าข่าวปั่น ก็คอยติดตามกันต่อไปรอลุ้นอย่างเดียวว่าให้เขมรมันเปิดเราก่อน ถ้าเขมรมันเปิดเราปุ๊บนี่รับรองว่าโอ้โหมันจะมาเป็นทั้งระบบเลยครับ มาเป็นหน้ากระดานเลย